ค่ะพบกับช่อง ที เอฟ Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านของโครงการมินิวิลล่านะคะ
ว้า
ก่อนอื่นเลยแนะนำตัวนะคะ ชื่อฟ้านะคะ เป็นพนักงานฝ่ายการเงินของบริษัทมินิวิลล่านะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเรื่องบ้านเราจะมีพนักงานฝ่ายการขายให้คำตอบลูกค้าโดยเฉพาะนะคะ กันเลย
บ้า ส่วนตรงนี้ก็เป็นบ้านตัวอย่างนะครับ
บ้านตัวอย่างขายออกไปแล้วนะคะ
อะไรนะ
ขายไปแล้วค่ะบ้านตัวอย่าง
บ้านตัวอย่างนี่ขายแล้ว เออนี่ฝั่งมีสระน้ำบ้านตัวอย่างขายไปเรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่ง รูปแบบที่หนึ่งเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะตามวันมาเลย
แบบที่หนึ่งนี่จะเป็นแบบอะไรครับ
เป็นฝั่งที่ไม่มีสระค่ะ
อืม
วันสต็อปก่อนนะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่
อ่าโครงการนี้เริ่มต้นอยู่ที่ล้านเก้าเก้าค่ะ
อืมตาปิดหมดเลย
อ๋อสตา
อ๋อตรงนี้มีพนักงานทำอยู่นะงั้นเดี๋ยวเราไปหลังที่สองดีกว่า
วัดแป๊บนึง
หลังนี้นี่หลังนี้ก็ได้ไม่ล็อกดู ตรงนี้
ฝั่งนี้ขายไปแล้วหลังหนึ่งนะคะ
ฝั่งนี้ขายไปแล้ว
แล้วก็มีจองแล้วด้วย
บาร์
มาค่ะ มาเลย อ่าฝั่งนี้จะเป็นแบบไม่มีสระน้ำแต่จะมีสนามหญ้าหน้าบ้านตรงนี้เลยนะคะ
อืมสนามสนามหญ้านี่กว้างเท่าไหร่ครับ
อ่าสักครู่นะคะ <laughs> เป็นการเงินก็เลยไม่ค่อยรู้ข้อมูลเกี่ยวกับบ้านสักเท่าไหร่
<laughs> อืมตรงนี้ไม่ค่อยร้อนแล้วมั้งตั้งได้หมด
อ่าสนามหญ้าหน้าบ้านกว้าง สองจุดเจ็ดห้า อ่ายาว สี่จุดเจ็ดห้า เมตรค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเคเข้าไปในบ้านกันเลย
ไปดิ
<laughs> ไปไหนอะ
เข้าไป
ไป
นี่เดี๋ยวดูพื้นก่อนพื้นเบื้อง อืมกระเบื้อง
โครงการนี้จะเป็น แบบปูพื้นกระเบื้องลายหินอ่อนห้องน้ำก็ลายหินอ่อนนะคะ
บ่า
กระเบื้องเกรดดี
อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้ถ้าเกิดว่ามีคนมากดกิ่งที่หน้าบ้านนะคะหน้าบ้านมันจะมีกิ่งให้กดแล้วก็มีกล้องจะมองเห็นว่าใครเป็นคนมากดกิ่งเรา
อืม
สามารถพูดคุยกันผ่านเครื่องนี้ได้ด้วย
อืมถ้าเป็นคนร้ายมากดกิ่งอ่ะ
แล้วก็จะเห็นไง
อืมเราก็บอกเราก็บอกคนร้ายเลยต้องการอะไรจะปล้นอะไรอะไรเงี้ย
ว่าเป็นใคร <laughs>
อยากอยากโอเคโอ้ถือว่าทันสมัยนะ มันก็เป็นระบบไฟฟ้า นะแล้วก็มีไฟ ไฟมีแบบนี้ ให้ทุกหลังไหมเธอ
มีทุกหลังเลยค่ะโคมไฟแบบนี้โคมไฟนำเข้าจากต่างประเทศนะคะไม่ได้ซื้อในประเทศไทย
อืม อืม
ไม่แน่ใจว่าในประเทศไทยมีขายไหม
อื มที่ห้องที่หนึ่งเลยเนาะ
ใช่ อันนี้เป็นห้องนอนหนึ่ง
อืม นี่เป็นห้องนอนแรก นะหลอดไฟก็จะเป็นหลอดที่ว่าประหยัดไฟนะที่ว่าทางโครงการเขาทำให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีไฟตัวเล็กให้ ไฟอะไรนี่เขาเรียก
ไม่รู้เหมือนกัน เรียกไม่ถูกแต่อันนี้ต้องถามช่างนะคะ
<laughs> อืม
ถ้าลูกค้าเข้ามาดูบ้านในโครงการที่นี่อะค่ะจะมีช่างมีฝ่ายขายเดินให้คำตอบลูกค้า
อืมโอเค ก็เดี๋ยวไปดูห้องที่สองก่อนแล้วกัน นี่เป็นระบบแบ่งไฟนะครับ อืม อืมอืม
เก่ง
อืม
อันนี้เป็นห้องที่สอง
อืมที่สองก็พื้นกระเบื้องเหมือนกันนะ ถือว่าพื้นกับสีบ้านก็เข้ากันนะ
สว่างมากค่ะลูกค้า
ใช่หวานมากเลยหวานจนกล้องมืดเลย อืมโอเคความกว้างของมันเท่าไหร่ครับ
ความ ความกว้างหน้ากว้างหกแล้วก็ยาวสิบแปดจุดยี่สิบเมตร
ขออีกทีหนึ่ง
ความกว้าง หน้าบ้านอ่ะความกว้างอ่ะกว้างหกยาวสิบแปดจุดยี่สิบเมตร
โอเคค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันต่อเลยดีกว่านะ
ข้อดีของบ้านฝั่งที่เป็นสนามหญ้าที่ไม่มีสระน้ำนะคะมันจะมีพื้นที่หลังบ้านเหลือเอาไว้ให้ลูกค้าทำอย่างอื่นได้เยอะเลยอันนี้เป็นพื้นที่ส่วนครัวนะคะ
อืม อืมนี่เป็นส่วนครัว
ส่วนอันนี้เป็นพื้นที่
แล้วแต่ลูกค้าจะอินโนเวทใหม่ใช่ไหม
โอ้โหลมดีมากตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างแล้วแต่เลยว่าลูกค้าจะรีโนเวททำเป็นอะไรเพราะมันเป็นพื้นที่เหลือว่างเยอะเลยอาจจะเลื่อนครัวมาไว้ข้างหลังนี้ก็ได้
อืม อืม ต่อเติมได้นะพูดถึง
หรืออาจจะทำห้องนอนอีกห้องนึงก็ได้สำหรับคนที่
พูดถึงก็ต่อเติมได้อะไรได้นะ แล้วราคาตัวบ้านนี่เท่าไหร่นะ
อาราคาฝั่งนี้อยู่ที่ล้านเก้าเก้าค่ะ
อืมล้านเก้าเก้าแล้วพูดถึงราคาจับต้องได้นะ ราคา ล้านเก้าเก้าที่พูดถึงนะคนเงินเดือนเท่าไหร่
เงินเดือนหมื่นเจ็ดก็กู้ผ่านแล้วค่ะ
อืมผ่อนตกผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่เก้าพัน
ผ่อนอยู่ที่ ประมาณนั้นนะคะ
อืมโอเค นี่ก็เป็นฝั่งที่ว่าไม่มีสระน้ำนะเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งเก้าเก้า
อันนี้จะเป็นห้องน้ำที่นี่เราจะแยกห้องสุขากับห้องอาบน้ำออกจากกันอันนี้จะเป็นส่วนของห้องสุขาค่ะ
อืม พูดถึงเป็นกระเบื้องหมดเลยนะไม่ใช่ทาสี พูดถึงคุ้มค่ากับราคาที่ที่ที่เสียไปมันเป็นกระเบื้องหมดเลย นี่ก็อ่างล้างหน้านี่ก็เป็นโถชักโครก
ราคาแค่ล้านเก้าเก้าแต่ลูกค้าได้ ของดีไปทั้งหลังแล้วนะลูกค้า
อืม
อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ
นี่ก็เป็นห้องอาบน้ำแยกไว้เลยนะ
ใช้ได้เลยห้อง
อืมมีฝักบัวให้มี ตัวไว้ทำน้ำร้อน
น้ำอุ่นไม่ติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะ
เออ
น้ำร้อนอาบไม่ได้ค่ะ
อื โอเค โอเคสำหรับฝั่งนี้ก็หมดแล้ว ก็ประมาณนี้นะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่ง ที่มีสระน้ำ
สำหรับตัวห้องนอนเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้นะคะว่าเวลาตั้งเฟอร์นิเจอร์แล้วมันจะเป็นยังไง
โอเคค่ะโอเคเดี๋ยวเราก็ไปแบบที่สองกันเลยดีกว่านะที่มีสระน้ำ
ไปค่ะปิดไฟก่อน ใช่ค่ะบรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูแบบที่สอง
แบบที่สองฝั่งมิสะค่ะไปกันเลย
อืมราคาเท่าไหร่คะ
ราคาสองห้าเก้าค่ะ
อืม
บอกเลยว่าคุ้ม อันนี้นะคะกิ่งที่เราพูดถึงตอนแรก มันมีกล้องไว้ดูหน้าคนที่มากด
อืม
โอ้ยมีปิดปิดไฟแล้วเมื่อกี้ ปิดไฟแล้วค่ะ
โอเคไปแบบที่สองกันเลยค่ะ ในรังไหนไม่ใส่กุญแจวะ รู้สึกว่าหลังหลังไหนแล้วที่ว่า หลังนี้นะ หลังนี้ติดจองแล้วนะครับมีการอินโนเวทบ้านใหม่ การตกแต่งอะไรเพิ่มแล้วติดจอง อะไรเรียบร้อยแล้ว อยู่ดีๆก็ตัดบทเลย
เป็นหลังที่ลูกค้าจองแล้ววางมัดจำแล้วแล้วก็ลูกค้าต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อยแต่ว่าลูกค้าก็จ่ายเพิ่มเติมมาแล้วนะคะ
อืม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่มีสระน้ำกันเลย
ฝั่งนี้ยังไม่ยังไม่เสร็จนะคะฝั่งนี้จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ
ก็สามารถพูดถึงพื้นที่หน้าบ้านก็สามารถจอดรถยนต์ได้นะครับจอดมอเตอร์ไซค์ได้
รถยนต์เข้ามาจอดได้สบายเลยค่ะพื้นที่เหลือเยอะ
อืม แล้วพูดถึงพื้นที่หน้าบ้านก็สามารถเลี้ยวรถง่ายนะ เลี้ยว
จะจอดที่ถนนก็ได้นะคะเพราะถนนนะเราทำถนนกว้างไม่ได้ทำถนนแคบ
อืมพูดถึงนะถึงพูดถึงจะเลี้ยวรถเข้าบ้านอะไรก็สะดวกสบายไม่ลำบาก
ใช่ค่ะ เพราะถนนไม่แคบเลี้ยวได้สบายเลย
อืม อย่างนี้ก็เป็นสระน้ำ
อันนี้จะเป็นส่วนของสระน้ำ
สระน้ำนี่เป็นของบริษัทอะไรคะ
สระน้ำเป็นของบริษัท เจ ดี พู ค่ะเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศไทยที่มีคนไทยเป็นเจ้าของนะคะ
อืมเมื่อกี้ก็เจอกับหัวหน้าช่างเขาแล้วนะ
ใช่ค่ะ
หัวหน้าช่างก็มาพอดีเลยเขาบอกจะ
เขา มาดูวันลงสระค่ะ
อืมโอเคครับ
เดี๋ยวถ้าวันไหนสระลงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะคะ
โอเคจ้ะ
อืม
ตัวนี้ก็ไปเป็นตัวหน้าบ้านเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เหลือติดกระจกนิดหน่อยเก็บตรง
ก็ตรงนี้ก็พูดถึงเปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยกว่าฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ปลั๊กไฟ ใช่ค่ะ
ฝั่งนี้ก็ยังตกแต่งอะไรอีกนิดนึงโอเค
ห้องนอนกันค่ะห้องนอนหนึ่งนะคะจะเป็นจะเป็นแบบ วิวสระน้ำ เปิดหน้าต่างปุ๊บสระน้ำอยู่หน้าบ้านเลยกระโดดลงเลย
<laughs> เดี๋ยวไม่ขอหัก
ดูดีดูดีแล้วก็มาดูห้องนอนสอง
ก็นี่ก็เป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องครัว
หนึ่ง
สอง
หนึ่งห้องสุขาแล้วก็หนึ่งห้องอาบน้ำ
สองห้อง อืม
ก็จะไปกันค่ะมีห้องสุขาแยกกับห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำจะกว้างมากเลยนะคะ
เหมือนกัน โอเค อืมเดี๋ยวอันนี้รู้สึกว่ากว้างกว่าไหม
เท่ากันค่ะ
เท่ากันเหรอ
ใช่
อ๋อ ลงตัวเอง
อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สอง
ดูดูดูจากผมได้เลยนะว่าลมดีนะ
ใช่
ไม่ลมลมดีจริงๆนะแถวนี้
อากาศดีมากค่ะ
ลมดี เพราะมันอยู่ใกล้เขาด้วยมันอยู่มันอยู่ใกล้อะไรบ้าง
ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ สาคูนะคะอยู่ใกล้หาด ตรงนี้ตั้งอยู่ที่สาคูนะคะอยู่ใกล้หาดในทอนแล้วก็อยู่ใกล้สนามบินด้วยค่ะ ใช้เวลาเดินทางแค่ห้านาทีก็ถึงสนามบินแล้วค่ะส่วนในทอนก็หาดในทอนก็ขับไปแค่อีกนิดเดียวห้านาทีไม่ถึงก็ถึงหาดในทอนแล้ว
อืม อืม
ใช่ค่ะ มันเหมาะกับการซื้อบ้านไว้พักผ่อนจริงๆค่ะเงียบสงบไม่มีเสียงดังแล้วก็ บรรยากาศดีลมดีมาก
อืม
อากาศดีมากเลยค่ะ
พูดถึงห้องก็กว้างมากนะห้องนอนนี้ก็เท่ากันไงเออ
เท่ากัน
อืม โอ
โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาก็จะเห็นป้ายโครงการ ชัดเจนอย่างนี้เลยก่อนเข้าโครงการนะคะป้ายงามๆแบบนี้เลยโอเคค่ะเรามาสรุปกันนะคะโครงการของมินิวิลล่าตอนนี้เรามีอยู่ขึ้นอยู่สองที่ที่พร้อมขายนะคะก็คือในทอนของทีปแต่ว่าเรากำลังจะสร้างพูลวิลล่าที่เชิงทะเลแล้วก็จะมีพูลวิลล่าที่ศรีสุนทรด้วยค่ะ
อืม
แต่พร้อมขายตอนนี้มีแค่สองที่ก็คือในทอนแล้วก็ของทีป โครงการมินิวิลล่านะคะมีคุณพานุพงษ์แซ่อึ่งเป็นเจ้าของโครงการนะคะชื่อเล่นชื่อพี่ออฟหลายๆคนคงจะรู้จักค่ะ
อืมแล้วถ้าเกิดสนใจที่จะมาดูตัวอย่างบ้านนี้ติดต่อที่ไหนได้บ้างครับ
อ่าเดี๋ยวจะแปะเบอร์โทรไว้ให้นะคะเป็นเบอร์โทรฟ้าก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวฟ้าจะอ่าแนะนำในส่วนที่ฟ้ารู้แล้วก็ส่วนที่ลูกค้าอยากอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวฟ้าจะให้เบอร์ของฝ่ายขายไปค่ะ
อืมเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ฝ่ายขายไว้ด้วยนะ
ค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
อ่าฝ่ายขายชื่อคุณนัทค่ะ
โอเคค่ะก็พูดถึงป้ายโครงการก็ ก็ทำ ดีนะ
มีม้าขาวไว้คอยช่วยเหลือลูกค้า
<laughs> ก็พูดถึงป้ายโครงการเนี่ยทำดีไม่แพ้ไม่แพ้แบบโครงการใหญ่ๆเลยนะ
ใช่ค่ะ มีม้าขาวแต่ว่าพระเอกยังไม่รู้อยู่ไหนนะคะ
อืมพระเอกเนี่ยเป็นคนถ่ายกล้องไง
<laughs> เอาเหรอ
<laughs>
โอเคค่ะสำหรับโครงการมินิวิลล่าในทอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง สนใจกันบ้างไหม
โอเคครับสำหรับคลิปของช่อง ที เอฟ Channel ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับโครงการมินิวิลล่าซึ่งก็มีมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะพาไปโครงการของมินิวิลล่าที่ไหนอีกโปรดติดตามและรับชมได้ของช่อง ที เอฟ Channel นะครับ ยังไงก็กดฝาก Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดแล้วแต่จะกดกดได้หมดเลยนะครับ กดแฟนเพจของช่อง ที เอฟ ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่อง ที เอฟ Channel ของเรามีแฟนเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับผมตอเต้ยจริงๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ